คนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสกิเลสคือความสุปรกของจิตเมื่อจิตสุปรกปากของเขาก็สุปรกด้วยในเมื่อเราอยู่กับเสียงสุปรกแล้วก็ต้องระมัดระวงังจะตกใจเมื่อความสุปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสุปรกเเข้ามาถึงคือการนินทายก็ดีการสรรเสริญก็ดีเราทำใจวางเฉย เหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วกะความร้อนและความเย็น เราจะดีจะชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใดแม้คําคนินทาดละส้วนเสริญก็เช่นเดียวกันถ้าใครเขาสานเสริญเราเราก็วางคําส้วนเสริอไว้ใครเขานินทาเราก็หย่ดสร้างความเบือดร้อนอย่าสร้างความวาสะเ,เทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว